ภาพบรรยากาศงานสุดยิ่งใหญ่ ที่มีทั้งคนบันเทิงค่ะ ศิลปินดารา ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะ กับ MONO Original 2024 The Infinity of Contents ค่ะ เปิดศักราชสาดเต็มแม็กซ์นะคะ กับทั้งภาพยนตร์ แล้วก็ซีรีส์กว่า 24 เรื่องเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะคะ จนได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆสำหรับผลงานซีรีส์และภาพยนตร์ของ Mono Original ที่ได้เผยแพร่ออกสู่สายตาคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดได้จัดงานแถลงข่าว MONO Original 2024 The Infinity of Contents เปิดศักราชสาดเต็มแม็กซ์อย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ โดยในช่วงเช้าทางทีมคณะผู้บริหารและพนักงานของโมโน ได้จัดพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยก่อนเริ่มงานนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นทีมผู้บริหารนำโดยคุณปฐมพงศ์ศิระชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน และคุณธัญญาวชิระบรรจง ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการ บริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากคุณพิษโพธารามิก ดรโสรัตน์อัศวประภา ประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารรักษาการ บริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน คุณนวมินทร์ประสบเนตร ประธานกรรมการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน คุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชน ร่วมเปิดบิ๊กโปรเจกต์รับศักราชใหม่ 2024 กับสุดยอดซีรีส์และภาพยนตร์ทั้ง 24 เรื่อง แบบอัดแน่นครบทุกรสชาติ ซึ่งคุณผู้ชมจะได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มตลอด 24 ชั่วโมง ทาง Monomax แอปพลิเคชันดูหนังสำหรับคนไทย ที่รวมทุกความบันเทิงที่ใช่เพื่อคนทุกเจนค่ะ และช่อง Mono29 ช่องหนังดีซีรีส์ดังอันดับหนึ่งบนฟรีทีวีไทย บรรยากาศภายในงานเปิดตัว Mono Original 2024 สุดยิ่งใหญ่ ที่ได้เนรมิตสเตเดียม MONO29 ให้กลายเป็นอาณาจักรสุดอลังการค่ะ ซึ่งเปิดฉากด้วยเหล่ากองทัพนักแสดง รวมทั้งผู้กำกับผู้จัดรวมกว่า 100 ชีวิต ต่างตบเท้าร่วมเดินพรมส้มเปิดงาน พร้อมทักทายแฟนคลับที่มารอต้อนรับกันอย่างล้นหลามแน่นสเตเดียมกันเลยค่ะ และยังได้รับเกียรติจากผู้กำกับมากฝีมือ พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์พี่ผินเกรียงไกรสกุล พี่พศอานนท์พี่โต้มารุตและก็อีกมากมายนะคะ ส่วนทางด้านนักแสดงศิลปินก็ไม่น้อยหน้า บุกถึงงานกันอย่างคึกคักเลยค่ะ อาทิเช่นนกสินใจ หน่อยบุษกร เคนภูภูมิ บิ๊กเอ็ม เอสเตอร์สุปรีลีลา โมมนชนก กรีนอัสดาพร บัวนลินทิพย์ สิงโตปราชญา โอมภวัตและไบรท์รพีพงศ์ค่ะ ซึ่งภายในงานยังมีโชว์สุดพิเศษอลังการ ไม่ว่าจะเป็นการปลุกใจฮึกเหิมดุดันในการนำม้าตัวเป็นๆควบเข้ามาในงาน เป็นการเปิดตัวซีรีส์มหาราชชาตินักรบ ตามด้วยโชว์ซีรีส์เด็ดดวงโจรและ Undersell Killer ต่อด้วยการแสดงโชว์จากซีรีส์โนราโหมโรง ที่สะกดความสะพรึงทุกสายตาบนเวที จากนั้นถึงคิวนักแสดงซีรีส์ฆาตกรรม The Musical ที่โหนสลิงลอยตัวอย่างน่าทึ่งเลยนะคะ ก่อนจะปิดท้ายด้วยความสนุกสนานแบบจัดเต็ม กับวงหมอลำสุดฮอตแห่งปี ระเบียบวาทศิลป์โดยนักแสดงจากภาพยนตร์อีสานตุซี่ พร้อมกับเซอร์ไพรส์ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นาคี 3 อย่างยิ่งใหญ่อลังการเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนักแสดงทุกคนแล้วก็ผู้กำกับผู้จัดหลายๆคนนะคะที่ให้ค่ากับโมโนมาร่วมงานกับโมโน ปีนี้เราก็แบบทุกสไตล์เลยอะค่ะมีตั้งแต่เครียดฆาตกรรมตลกรักกระจุ๋มกระจิ๋มก็มีเยอะแยะไปหมดก็รับประกันคุณภาพต้องดีแน่นอนค่ะสำหรับโมโน